ตูนี้เปียกเลยฝ่ามาฝ่ามาไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเห็นมันขึ้นไม่แรงตรงนี้นิ่งแล้วโชคดี จิบอย่างนี้พอได้แต่ได้ข่าวมีเวลาครึ่งวันนะครับมีเวลาอีกครึ่งวันเนื่องจากฝนจะมา ฝนมาลมมันไม่กลัวไม่กลัวอะไรทั้งนั้นกลัวปลาไม่กิน <laughs> กลัว กลัวไม่มีคลิปให้เราทุกคนดูกันนะครับ มาวันนี้มา เฮ้ยเข้าก่อนอะลืมเอามาอยู่ในรถ เห็นว่าสีวิ้งวิ้งมันกินวันนี้เอาสีปลานิลแบบจริงๆมาดู นี่ ตัวนี้ ใส่กล่อง มาตัวเดียว สีนี้นะว่าสีเนี้ยไอ้ครั้งที่แล้ว อี พี หนึ่งอะคิดว่าเฮ้ยสีวิ้งมันกินเว้ย เราต้องลองดูนะครับ อ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนเบรด เบรด <laughs> แบรสไม่ต้องเปลี่ยนเบ็ดนะครับ สาม เอ็กซ์ ลุยได้เลย นะตัวนี้ ใช้ได้อยู่ อุ๊ยจิบหน้าเราเลย ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าอยากโดนแบดแอสกระแทกปาก แล้ววันนี้เบ็ดคมด้วยครับแล้วเอาที่ไปตกปลาเก๋ามาโหเบ็ดนี่โดนปะการังโดนหินสะทื่อเลยสนิมกินด้วยตกทะเลนะเพราะว่าไม่ได้ล้าง <laughs> แต่วันนี้เบ็ดใหม่อุ้ยเกี่ยวไปหมดเลยอะ <laughs> มา รู้กัน ตกได้เลยนะขออนุญาต นี่กี่ตัว
แล้วแต่ฝีมือเลยครับ แต่ผมว่าสาม มีแน่
สามอีกแล้ว ครึ่งวันนะ
สี่
อาตี
วันน่าสี่ แต่ก็พอได้นะครับสามตัว มั่นใจเหยื่อแน่นอน
ไม่มั่นใจอากาศเลย
<laughs> แต่อากาศไม่มั่นใจครับ
คราวแล้วแค่ขอแค่สามตัวยังไม่ได้เลย คราวแล้วสองตัวครึ่ง ไม่ยอมช้อนหนึ่งตัว เนี่ยไม่ได้ยินเสียงจิบจิบอยู่แต่แบบ มันมองยากนะน้ำก็เป็นริ้วพอสมควรยิ่งไอตัวจิบเบาๆปากกำแหลมอะตัวพวกนั้นจะกิน ต้องดูนะว่าตัวไหนมันจิบแบบเลื้อยไปไหนอะไรเงี้ยเพราะส่วนมากมันมันไม่ลงเร็วที่นี่ อุ้ย <laughs> มันตกใจขึ้น ขึ้นอย่างนี้ไม่ปานีเราเลย โอ้โห ตรงนี้ลึกประมาณสักสามเมตรกว่าได้มั้งหรือห้าเมตร
ได้เนี่ยสี่มีสี่ ก็เชือกผมเกือบสุด เชือกสมอ ไม่เล่นมาเยอะ
ปากกายเว้ย แพก็ติดกันเหลือเกิน อุ้ย ทำไมมัน มันกัดอย่างนี้วะ ฮะ ทำไมมันไม่กัดไปเลยวะ เหมือนมันหม่งอ่ะหม่งสายยืดเฉยๆอ่ะดูสภาพสิ คน เมื่อกี้ เนี่ยนะครับ กัดไปบางๆเป็นรอยฟันถากเพราะนี่มันตัวใหม่นะเพิ่งแกะเมื่อกี้ใหม่เอี่ยมเลย ไม่ใช่รอยเบ็ดรอยรอยฟันมันนี่แหละนะ เนี่ยทั้งถาก ถากถากเผื่อไม่ชัดเออนะครับ ก็กัดจริงกัดเม็บๆอะแบบ อุ้ย กัดเม็บๆ อืมกัดเว้ย ว่าแล้วมันต้องไก่ตัวนี้ตีสวยอยู่ สะดุ้งเลย เออ สะดุ้งเลยฟองเนี่ยโทรเห็นฟองฟองเนี่ย กัดสะดุ้งเลย ห่างศอกเดียวเอง แรงๆอย่างเงี้ยเอาไหมลมขนาดนี้โถ ชาวบ้านเขา มันเข้ามาไม่ได้นะ เราเริ่มเสียงไม่ดังแล้วเนี่ย ช่อนปลาช่อนมายังไงปลาช่อนมายังไง ติดเสยน้ำมาเลยมายังไงโอ้โห ตัวเป็นโล มายังไง โอ้โห กลางดงเลยอ่ะกลางดงชะโดพี่ช่อนเขามาไงเนี่ย สุดยอดอ่ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนขอประคองปลาก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ทางจะเจ็บ ปลาช่อน ปลาช่อน พี่ชาติงงไหม
งงเลยดิ
ดงชะโดน้ำไม่น่าอยู่อ่ะน้ำลึกอ่ะ นะ
สามเมตรได้อยู่
สามเมตรกว่า สามเมตรสี่เมตรข้างนอกสี่เมตรไม่แล้วแล้วมันอยู่ในดงชะโดด้วยนะ โอ้ถ้าไม่ใหญ่จริงนี่ อ่ะบอกเลย ช่อนตัวแรกอุบลรัตน์ มาเห็นไหม แต้มพิเศษ ช่อนอุบลรัตน์โลกว่า <laughs> ตัวเป็นโลอ่ะ ทำไมนะ
โอ้หายากนะช่อนเขื่อน ที่มากัดแบบเนี้ยหายากครับแบสแอด สุดยอด
ตัวนี้ทุกคนชอบเลยอ่ะแบบ สุดยอดแต่ว่ามันมาอยู่เงี้ยถือว่าหายากนะครับหายากที่มันจะแบบว่ามาสู้อยู่ในดงชะโดงั้นก็ ให้เกียรติมันหน่อย สร้างความประทับใจแล้วนะครับตัวนี้ประทับใจ ก็ใช้มันไปต่อ โอ้ย ไม่คิดเลยอ่ะอันนี้ดดีใจยิ่งกว่าได้ชะโดไซส์ห้าอีกนะเพราะมันหายากอ่ะมันหายากที่แบบว่ามันเป็นปลาที่มันกล้าไอ้ตัวนี้มันกล้า มันกล้ามาอยู่ในดงชะโดที่แบบ ชะโดไซส์สี่ห้าหกอ่ะ มันกล้ามากมาอยู่ในเนี้ยแล้วมันกัดด้วยดิ เออกูจะโดนเฮ้ยจะโดนตัวเล็กยังวะ ไอ้กอนี้มีตัวเล็กเว้ย แต่หน้าตีประกายมากกอนี้
ยังไม่ได้เหลาเลยนะ
เอาชะโดก่อนนี่ไง เนี่ยมันดูดิมีแต่ชะโดเล็กเนี่ย ก็ใครใหญ่ข้างนอกแม่งไม่กินน่ะ แบบไม่กัดกันสักทีแล้วพวกมึงอะชะโดเนี่ยกัดเอง อะไรอะ อะไรอะปลาช่อนอีกแล้ว โอ้ยปลาช่อนยักษ์ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันตัวปลาช่อนยักษ์นี่ว่ะ โอ้ย
มีแน่สองสามโลสองโล
โอ้ย โอ้ยสอง สามโลอ่ะ โอ้ย แม่เจ้า จะมาแก้แค้นปลาช่อนปลาชะโดว่าทำไมไม่สู้วะโอ้โห โอ้ยตัวนี้ใหญ่จริง เอาดีกว่าเป็นช่อนตีจิบ ธรรมชาติใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยเคยตกมาตกตกได้เป็นบ่อเบญจพรรณอะไรเงี้ยประมาณสักสามโลเคยได้อยู่แต่ตัวนี้นี่
ชาตินะครับ
โอ้โหธรรมชาตินะครับธรรมชาตินะครับ โอ้โหธรรมชาตินะครับโอ้โห ตีจิบยังใหญ่อะ มันจิบไกลมากตัวเนี้ยเห็นปากแหลมเลยอะลองตีเสียงดูอะแม่งมาเฉย โอ้โหไม่หลุดง่ายๆตัวนี้ โอ้โหแล้วสวิงเรานี่ ขอบอกว่าไม่มีหลุดง่ายๆ ต้องช้อนเลยเมื่อกี้ไม่ยกเลย <laughs> ยกไม่ไหวตัวมันใหญ่จัด จริงๆก็ถ้าเป็นชะโดก็ยกอยู่อะไซส์เนี้ยแต่ว่าเอ้ยมันช้อนไม่ได้เว้ย เดี๋ยวหลุด
ตะลึงตะลึงในความใหญ่ครับสุดๆอะ ตั้งแต่พายเรือมาเนี่ยผมพายเรือมายังไม่มีใครได้ช่อนใหญ่ขนาดนี้เลยครับ สุดยอดสุดยอด
โอ้โห อ้วนมากอ่ะดูหัวเนี่ย ตัวนี้นะ อีกหนึ่งข้ออ้างในการปล่อยมัน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเล่าให้ใครฟังว่าช่อนอุบลรัตน์ที่ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่เคยตกมา และก็ตั้งแต่พี่ไต๋ทำอาชีพไต๋มาเลย ไม่เคยเห็นช่อนอุบลรัตน์ตัวขนาดนี้ ปกตินี่เฮ้ยตกช่อนอุบลรัตน์กันดีกว่าไหม ฮะเท่าไหร่นะดามคันเบ็ดแต่นี่ นี่โอ้โหเท่ากำปั้นอะ <laughs> สองโลกว่า ผมให้สองสองหกแต่พี่ไต๋บอกมีสองแปดตัวนี้ เพราะมันใหญ่จริงเออมันอ้วนมันอ้วนนะนี่ใหญ่แขนผมดิ ใหญ่ปิดแขนมิดอะแล้วแขนผมใหญ่อะ สุดยอดอะ จะไปหาที่ไหน ช่อนธรรมชาติขนาดนี้ให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ มันจะได้ ช่อนที่ออกมาต่อไปเนี้ย จะได้ตัวขนาดนี้ตัวขนาดนี้สองแต้มจะโดนไม่เอาตอนโฉปกติตกช่อนไม่ดีใจเลยเนี่ยเพราะมันเป็นตีจิบอะตีจิบที่ใหญ่ที่สุดเลย โอ้โห ตัวนี้นี่คือแบบ จิบไกลอะแล้วกัดเต็มเต็มอะกัดด้านหลังอะ เบ็ดหลังเต็มเต็มสุดยอดตัวเนี้ย สุดยอดมาก เนี่ยจากเมื่อเช้านะเราดูดูหลายทรง ฮะ ฮะใหม่ๆเมื่อเช้า <laughs> วันนี้เริ่มมีแผลแล้ว โอ้ยน่าจะได้สามแต้มนะวันนี้ <laughs> ชะโดยังไม่ได้เลยบอกมามา อี พี นี้มามาแก้แค้นชะโดคราวที่แล้วได้แต่ปลาช่อน อือหือลมพี่ ลม อือหือ อืม ต้อง ต้องกดคันให้มันเลยอะ เราต้องให้ให้คันมาหน่อยครับเพราะถ้าไม่ให้คันอ่ะมัน ไปฝืนมากอ่ะ จะหัก เข้าใต้เรืออะไรอย่างนี้ โอ้แต่แรงเยอะจริงๆ โอ้โหกระโดดด้วย สุดยอด สุดยอด น้ำสาดเลย เกือบไม่ได้เกือบไม่ได้ เอ้ยสามตัวเว้ย challenge สำเร็จแล้วสามตัว โอ้ สามตัว โอ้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  สามตัวสามตัวเปิดกล้องมาดีเลย โชคดีไป สามเงี้ยงสามเงี้ยงตัวนี้ สามเงี้ยงสามเงี้ยง สามเงี้ยงตัวนี้ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบเลย เรียบร้อยเดิมๆอ่ะตัวนี้กัดทีที่ห้านะครับ รอยก็คืออันนี้กระท้องนี่เห็นนะ กัดที่ท้องเอ้ยกัดที่ข้างๆเลยลายปนินสะท้อนแสงตัวนี้นี่ กัดอย่างนี้เลย มาอย่างนี้แล้วก็ติดอย่างนี้ นะครับ เบ็ดเดิมๆเห็นไหม <sighs> โอ้โหเหม็นโคตรขาวอะ <laughs> โคตรขาวสำเร็จเว้ย สำเร็จสำเร็จสำเร็จ สำเร็จแล้วนะนี่ตอนนี้พักปลาอยู่นะ Brad Ass บี สิบ ยี่สิบ นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูปลากัน โอ้แกะกล่องใหม่เอี่ยมอ่องเลยวันนี้ โอ้เป็นไง โอ้โหไงหัวนี่ดูยังใหญ่อะนะครับเนื้อมันสั้นนะแต่มันอ้วนมากเลย โอ้ดูดิ กัดได้สุดยอดอะตัวนี้นี่มันจริงอะมันมันขึ้นแรงนะมันโบกน้ำหางแบบว่าไปแล้วอะแต่ว่าเราก็เอ้ยเหมือนจะไม่ทันแต่เราก็ใส่ไปก่อนใส่ไปกลางวงเลยนะมันล่ามันล่ามาจนถึงกัดครึ่งทางนะครับ ก็เห็นอะไรไม่ต้องคิดมากหรอกบางทีเห็นมันขึ้นแล้วใส่ไปก่อน <laughs> ได้อ่ะวันนี้ อาจจะเกินเป้าวันนี้เราทำ challenge นะจากคราวที่แล้วทำ challenge ไม่สำเร็จนะครับตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้วได้สามตัวปลาจิบหนึ่งวันนะครับ อ๋อนะอาจจะมีตัวที่สี่ตัวนี้ได้แล้ว สุดอ้วนเลยโด อุ้ยกึบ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 โอ้ตัวนี้อ้วนจังเลย สุดยอดจริงๆท้องเหลืองไปหมดเลยอะ นักล่า นักล่า มา เราหาตัวที่สี่กัน ไม่ถึงเว้ย โอ้โหพอไม่มีลมนี่เห็นชัดมากอ่ะ
เลือกตีเลยถ้าแบบนี้
เออ ไม่มีลมนี่สุดยอดอ่ะ
เนี่ยตัวพี่อยู่แถวนี้แหละ
โอ้โหโทรฟี่จะมาตอนนี้นี่แหละ โอ้โห ไม่มีลมนี่มันสุดยอดจริงๆทุกคน มันขึ้นเยอะมากอะถ้าไม่มีลมนี่เรามองเห็นชัดเจนโอ้โหปลากาย นี่เรามองเห็นชัดเจนโอ้โหปลากายหนึ่งตัวเป็นไง เป็นไง ปลากายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวโดนปลากาย ขึ้นอีกแล้ว โอ้โหเลยเลยเว้ยสองตัวเลย โอ้โห โอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาเลยควัน โอ้โหซ้ายขวาโอ้โหขนาดเป็นฝูงเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถอยเรือเร็วถอยเร็ว โอ้โหมันเป็นหมู่คณะเลย อย่างงี้ตีสุ่มแล้ว นี่ติดยอดไม้หรืออะไรอะ โหมันขึ้นขนาดนี้มันเป็นฝูงเลยอะ ทำไมไม่โดนวะ
เนี่ยอยู่ใกล้
โอ้โห สุดเมื่อกี้ขึ้นมาหกเจ็ดตัวอ้าวโปรโมชั่นหมดครับลงมาแล้ว <laughs> โปรหมด มองไม่เห็นมันแล้วเนี่ย ไหนชี้ไหนมองไม่ ไม่กินแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วทั้งวันเลยวันนี้ไม่ได้พักเลยไม่ได้พักเลย กะจะเอา B บวกให้ได้ตัดเกรด C ผ่านห้าผ่านห้าสิบได้สามตัวนี้ตั้งเป้าไว้จะเอาสี่ตัวให้ได้สรุปไม่ได้นะครับเหนื่อยแล้วแล้วแล้วเรามาไกลด้วยเราต้องรีบกลับเพราะเดี๋ยวมันตอนนี้ลมหยุดให้เราพูดปิดคลิปได้แต่เดี๋ยวมันมามันมาลูกๆที่นี่ลมมามาเป็นลูกนะครับ ลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องกลับอีกด้วยแล้วก็วันนี้ บอกตรงว่าตาลาย ตาลายโดนคลื่นไปเยอะนะครับแต่ก็สำเร็จ สำเร็จวันนี้ตัวเดียวเลยนะครับตัวเดียวเลย Brad Ass นะแผลมาจากวันนี้ล้วนๆนะครับก็ชะโดกัดประมาณห้าที เอ่อได้หนึ่งตัวแล้วก็ได้ช่อน trophy ในชีวิต trophy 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 น่าอีสาน trophy trophy ได้ trophy โอ้ยนะ ก็ถือว่าเป็นความประทับใจสุดๆอย่างหนึ่งนะครับที่นี่ที่ได้ช่อนเห็นไหมฝนมันมาแล้วเนี่ยมันไล่เราเลยเนี่ยนะจะปิดเทปไม่ได้นะว่าอย่างนี้เลยเอาเป็นว่าครั้งหน้าเจอกันนะครับเดี๋ยววนเวียนแถวภาคอีสานนี่แหละไปแล้วฝนมาโอ้ยไม่พังแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตามปิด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 